ตัดสิน Miss Universe ที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาค่ะตอนนี้ถึงไหนแล้ว
ครับผมจริง ๆตอนนี้ก็ซ้อมอยู่แล้วก็ผมว่าน่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็ดนตรีอะไรเรา
อืม
arrange ใหม่ แล้วก็มีอะไรใหม่ๆมาให้ได้ดูแน่นอน แต่ว่ายังมีความเป็นไทยอยู่
บอกบอกได้ไหมว่ากี่เพลง
โชว์คิดหนักไหมพี่เจฟ
เราจะมีโชว์ทั้งหมด
เออผมว่ามันเป็นโชว์ที่เรามีเวลาค่อนข้างจำกัดเนาะในแต่ละรอบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะเอาสิ่งที่ดีๆมารวมๆกันไว้เออแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ากี่เพลงแล้วก็เป็นแบบไหน
อืม
มีทั้งไทยทั้งอังกฤษไหมคะเพลง
อืม
เอ่อผมว่ามีความเป็นไทยและมีความเป็นสากล เพราะว่าอยากให้มันจริงๆมันอยากให้เข้าถึงทุกๆทุกๆคนอะไรเงี้ยครับ
อืม จำเพราะว่าเรามันต้องถ่ายทอดไปทั่วโลกอันนี้คือเราก็ต้องทำกันบ้านมาเยอะเหมือนกันใช่
จริงๆทาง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 
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆคือนี้จริงเราใส่ความเป็นไทยเข้าไปด้วยเนี่ยเพราะว่าเราจัดที่ไทยเนาะเราเป็นคนไทยเป็นศิลปินไทย
ไหม อืม
แต่เราอยากให้ความเป็นสากลเนี่ยมันคือเป็นการให้เกียรติกับ
อืม
นางนางงามทุกคนเนาะที่เขาเข้ามาแข่งที่ประเทศไทยอะไรเงี้ยก็อยากต้อนรับเขาให้ดีแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ได้เข้าถึงมันได้ง่าย
อืม
ๆด้วยครับ
ทางพี่ณวัฒน์ brief อะไรมาบ้าง
จริงๆเขาแล้วแต่เราเลยเขาก็แต่ว่าเขาแค่บอกว่าแต่ละโชว์มันจะเป็นประมาณไหนหมายถึงว่า
อ๋อ
เราจะมี element อะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เราไปจัดการโชว์ของเราเองครับ
ให้เราให้เราสามารถดีไซน์เองได้หมดเลย
เจฟกดดันไหมว่า
ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าก็จะมีพี่ที่เป็นเหมือนทีมโชว์ไดเขาเข้ามาดูด้วยเฉพาะแล้วเขาก็จะหยิบเพลงของเราไปทำจัดการใหม่ในบนเวทีว่าอะไรเราแค่จัดการแค่ส่วนเพลงเฉยๆ
อืม
เจฟมีไปดูแบบโชว์ย้อนหลังไหมของปีก่อนๆที่เขาเคยโชว์
ไปดูไปดูมาไปดูมาไปดูของหลายๆคนไปดูของเนโยมาไปดู
อ่า
อืม
อะไรหลายๆคนแล้วก็ไปดูของที่เป็นแบบศิลปินฝั่งลาตินอเมริกามาด้วยใช่ก็รู้สึกว่าเออ
อ่า
มันก็ชอบความหลากหลายที่ทุกคนก็ใส่ความเป็นประเทศในโซนนั้นของตัวเองออกมาอะไรเงี้ยก็ก็รอดูกัน
อ่าฮะ
เรากดดันไหมที่ผ่านมาคือเป็นศิลปินระดับโลกทั้งนั้นเลยการขึ้นเวทีรอบสำคัญรอบนี้
ผมว่าไม่
พอปีนี้มาแบบเป็นเราแบบหนึ่งในนั้นที่ได้ถูกเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือผมเป็นคนที่เวลาถ้าถ้าสมมติกดดันเราจะทำอะไรไม่ดีอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยจะมีวิธีคิดที่แบบไม่กดดันดีกว่าอะไรเงี้ยเออ
จอยเหรอคะ
ใช่ joy ๆคือคือผมว่าเอ่อความกดดันมันก็ดีมันก็ push เราแต่ว่าสำหรับผมอะผมจะใช้มันเป็นแรง drive มากกว่าว่าทำยังไงมันดีแต่ว่าไม่เชิงกดดันขนาดนั้นเลยแต่อยากทำให้มันดีตั้งใจทำแบบสุดความสามารถมากกว่า
แล้วความภูมิใจอะคะมันมากขนาดไหนเพราะว่าเราแบบเป็นศิลปินหนึ่งเดียวที่ถูกเลือกมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะเราดูมาตั้งแต่เด็กด้วยใช่
อ่า
อ๋อ
ใช่เราก็จริงๆประกวดด้วย
ฮะ
ฮะ
ไอ้ยยังยังไม่ประกวดด้วย
อ๋อ
แต่ว่าเห็นแบบพี่ๆแบบประกวดหลายคนไง เ
อ่
เออ
ห็นหลายๆรุ่นไงแล้วก็โอ้โห
า
แต่ละคนคือแบบว่าเออมัน deserve อะคำว่า Miss Universe
อืม
ศักดิ์สิทธิ์นะเออผมรู้สึกว่าแบบการความขลังขนาดเนี้ยแล้วเราได้เป็นเป็นส่วนหนึ่งผมว่ามันมัน
อืม
one in a lifetime
เออ
หลายๆคนเริ่มแบบฝากเป็นหน้าเป็นตาประเทศไทยหน่อยนะเจฟโชว์นี้อะไร
เออ
เออเออเออ
แบบนี้ทั่วโลกเลยทุกคน
ฝากความหวังฝากความหวัง
ฝากฝากความหวังไว้ที่เจฟ
เออฝากความหวังไว้แล้วว่า
feel เหมือนเป็นนักนักกีฬาประเทศประเทศ
เออใช่เป็นตัวแทนประเทศเออโอลิมปิก
เออ ธงชาติไทยแปะตรงหน้าอกแล้วไง
เออ
โอลิมปิกด้านความ
ตอนเนี้ย
ครับผมก็ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบโชว์แล้วกัน
งาม
เออ เดี๋ยวถามเรื่องเรื่องแฟนคลับที่เป็นลมหน่อยเนาะในคอนเสิร์ตพี่
เออ
ที่เห็นเราหยุดร้องเพลงกลางคัน
เจฟ
เออใช่
เลยค่ะเราเป็นห่วง
อืม
อ๋อใช่เพราะว่าผมมาเห็นตอนที่โชว์อ่ะเขาเหมือนแบบว่าส่องแฟลชกันเป็นวง
อืมอืม
เออ
แล้วก็ใช่เป็นเป็น
ให้เห็นไหมว่าสัญญาณ
เออ
สัญญาณผมก็เลยแบบเพราะปีที่แล้วก็มีคนเป็นลมในคอนเสิร์ตผม
อืม
ที่ Festival Monster เหมือนกัน
อ๋อ
อ่า
ใช่ปีนี้ก็ก็มีอาจจะเป็นด้วยด้วยความที่แบบว่าเหมือนคนค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าคือเขาก็ออกไปอย่างสวัสดิภาพนะครับเขาเดินออกไปได้มันเหมือนเป็นแบบอาการช่วงหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อ คนเยอะอืม อืม อ่า
แต่หลายคนชื่นชมว่าเราหยุดเลย
ยังไหว
เราหยุด
เออ
หยุดเลย
ผมว่าชีวิตคนสำคัญกว่า
อ่
อ่
งานที่ทำเพ
า
า
ราะว่าเพลงเราเริ่มใหม่เมื่อไหร่ก็ได้อยู่แล้วอ่ะ
อ่
อ่า
เออชีวิตคนมันน่าจะอะไรที่
า
urgent กว่า
ปกติเวลาพี่เจฟร้องเพลงบนเวทีเราเราสอดส่องแฟนคลับ
เราเรา
เออใช่เราดูตลอดเวลาเลย
คอยดูตลอดเลยไหม
ผมเป็นคนที่จะรับพลังจากคนดูเพราะฉะนั้นจะมองตลอดจะไม่
อืม
อ๋อ
ค่อยแบบมองอย่างอื่นอย่างเงี้ยจะมองมองคนดูตลอดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เวลาอะไรเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไปเห็นบ่อยอะไรเงี้ยเออ
อืม เออ
อืม
ใช่
อ่ะซีรีส์คู่กับนิชาใช่ปะ
นิชา
ไอ้มีซีรีส์คนนี้นิชา
ซีรีส์คู่กับนิชาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม Chef in Crime ซึ่งเป็นการรับบทบาทครั้งแรกในฐานะที่เป็นเชฟ สำหรับคนที่ทำอาหารไม่เป็นเลย
โอ้เป็นทำอาหารเออ
คือ skill คือติดลบอะทำได้แค่ลาบทูน่าเท่านั้น ใช่
เออ
<laughs> กับบะหมี่กึ่งทำได้แค่สองอย่าง
อ่
เออ
แต่ว่าต้องมาแบบ
า
train ใหม่อะไรเงี้ยก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับนิชาด้วย แล้วก็พี่พลอยอะไรเงี้ยในในซีรีส์ที่เหมือนเขาตั้งใจทำมาก ผมรู้สึกผมชอบตรงที่ว่า อย่างที่อย่างที่รู้คือเวลาผมน้อยมาก ผมก็จะแบบเลือกซีรีส์ที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราชอบในบทเขาเขาเสนอบทมาผมก็รู้สึกว่าบทนี้มันไปชนะเลิศอะไรสักอย่างของเขามาอะไรเงี้ยแล้วก็บทมันน่าสนใจไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
อืม
คือการเอาอาชญากรรมมาผสมกับเรื่องของอาหาร
อืม
เออแล้วการไขคดีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจอะไรเงี้ยก็เพิ่งปล่อย pilot มาเมื่อวาน
เออ
อ่า
แต่ว่าเริ่มถ่ายจริงน่าจะเดือนกุมภา
เราต้องใช้เวลากับการเวิร์กช็อปการทำอาหารเยอะขนาดไหนเชฟมันก็ต้องเป็นเชฟต้องเป็นเชฟจริงๆเหรอเออ
ต้องเป็นเลยต้องคือมีพี่เอ่อที่เขาเป็นเชฟตัวจริงๆอ่ะเขามาเวิร์กช็อปเราตั้งแต่วิธีการผัดวิธีการ รับมีดวิธีการจับมีดอะไรเงี้ยต่างๆ
อ่า
เพื่อให้มันดูเป็นเชฟมากที่สุด ถึงแม้ความจริงเราจะไม่ใช่เลยก็ตาม
เออ
นะครับ
ตอนนี้มีได้ skill ไหมฮะ skill การเป็นเชฟไหม
พอได้แล่ปลาได้อยู่แต่เปิด
เออ
เออ
แก๊สอาจจะยังไม่ค่อยเป็น
เออมา
ปลาอะไรคะที่แรก
ป่ะ
ปลาทูครับ
มา
ปลาทูด้วย
ใช่
แล้วลองกลับบ้านมีลองกลับ
มันมันอะไรครับมันต้อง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 จริงๆเป็นปลาอะไร
ไม่ไม่อาจจะเป็นแซลมอนหรือปลาอะไรที่แบบต้องใช้แบบ
แซลมอนอย่างเงี้ย
skill ในการเออ
This is Thailand you know ปลาทู
เอาปลาทูเท่านั้น
ปลาทู is okay อร่อย
ได้ลอง
อย่าง
เออ
ชิมหรือยังคะลองชิมอาหารของตัวเองยัง
กลับบ้านมีไปลองทำ
ชิมแล้วครับผมก็ฝีมือไม่ห่างจากเชฟมาก
อืม
เพราะว่าจริงๆเราทำ สิบเปอร์เซ็นต์เชฟทำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
กลับบ้านมีลองทำเองทานดูไหม
มีฝึกข้อมือนิดนึงเพราะว่าต้องใช้มีดต้องใช้แบบว่าอ่ากระทะต่างๆอะไรเงี้ยต้องไปฝึกต้องฝึกกระทะที่ต้องพลิ้วประมาณหนึ่งใช่
อ๋อ มีมีมีแบบได้รับบาดเจ็บได้แผลอะไรบางอย่างเพราะบางคนเวลาฝึกเนี้ยบางทีหั่น
เออเวลา
มีดไง
มีดโดนความ
มีดมีด
มี
อุบัติเหตุ
ร้อนโดนอะไรอย่างเงี้ย
มีน้ำมันกระเด็นอ่ะ เออแบบตอนไปทำอ่ะ
อ๋อ อืมอืม
แล้วก็โอ๊ยโอ๊ย พี่พี่เขาเหมือนไม่ไม่มีหนังครับเหมือนเป็นหินนะฮะ
เออ เขาจะไม่รู้สึกเขา
มันด้านไปแล้วอ่ะ
ไม่รู้สึกอะไรเลยใช่เผลอๆเอาน้ำมันมาแตะหน้าด้วยมั้ง
จะด้านเออ
เออ
โอ้โห
เป็นการร่วมงานครั้งแรกกับนิชาใช่ไหมเป็นไงบ้างมาทำงานกับนิชา
ใช่ สนุกดีครับเอ่อนิชาเป็นคน professional ดี แล้วก็เหมือนเราไม่ค่อยต้องจูนอะไรมาก จริงๆ เรามีเวิร์กช็อปแค่ครั้งหนึ่งก่อนที่เราถ่าย Pilot แต่ว่าเหมือนแบบเคมีมันค่อนข้างดีเลยอะไรเงี้ยเวลาที่เล่นเราก็ปรับจูนแล้วก็หากันไป แล้วก็ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นงานอีกงานที่ผมภูมิใจมาก
อ่าโอเค
รอติดตามเนาะ
ขอบคุณ
ๆครับผม
เรียบร้อยนะขอบคุณค่ะอิสระครับพี่เจฟถ่ายรูป
ขอบคุณครับ